สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนะครับมาพบกับช่อง RUM Channel นะครับในวันนี้อยู่ในรายการกินกับรำนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกิน ในบ้านนะครับ หรือว่าในออฟฟิศนั่นเองเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะอะไรหลาย ๆ อย่างเราเลยไม่อยากไปเผชิญด้านนอกแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้มาดูกันว่าเรามีเมนูอะไรบ้างนี่ครับวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
วันนี้มีเมนูจะทำต้มยำกุ้งหรือว่าต้มยำทะเลก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกนะคะ อันนี้ไก่น่องไก่ก็จะเป็น
ไก่ผัด
ไก่ทอดกระเทียม
ไก่ทอดกระเทียมใช่
ถูกปะ เอาเป็นหมูสามชั้นเป็นอะไรนะ
หมูสามผัดพริกแกงหมูสามชั้น
โอเคแล้วผักเราก็จะมีเห็ดฟาง
เครื่องต้มยำต่างๆ
เครื่องต้มยำต่างๆแล้วก็ถั่วฝักยาวมีมะนาวมีอะไรเครื่องต้มยำอะค่ะ
นะครับ ถั่ว ถั่วฝักยาว พริกแกงนี้ก็เป็น พริกแกงเผ็ดใต้นะครับ
10 บาท
10 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจากตลาดใกล้บ้านเนาะ มีกระเทียมเจียวมีมะขามเปียกเครื่องต้มยำนะครับแล้วก็พริกเผาเพื่อความเข้มข้นพร้อมกับนมนะครับใส่เพื่อความเข้มข้นนั่นเองนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจะน่ากินขนาดไหนนะครับไปดู
ไปดู
อ่ะนะครับเมนูแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำต้มยำก่อนเนาะเพราะต้องใช้เวลานะครับโดยอย่างแรกเราใช้นะครับซุปก้อนนะครับรสหมูใส่ไปแล้วนะครับเรียบร้อย2ก้อนทีนี้เราก็จะมาใส่เป็น เครื่องต้มยำกับเห็ดนะครับค่อยๆใส่ลงไปเลยเนาะน้ำเดือดได้ที่แล้ว เครื่องแน่นมากนะครับเพราะว่าอะไรทำกินเอง <laughs> ทำกินเอง ถ้าไปที่ร้านก็น่าจะไม่ได้แบบนี้เนาะ ระหว่างรอน้ำเดือด <coughs> มาหมัก ไก่สักหน่อยนะครับ หมักไก่สักหน่อยนะง่ายๆเลยก็มีแค่ นะครับซอสหอยกับ ที่ปรุงรสนะครับผงปรุงรสนะผงรสสำเร็จรูปนะครับเอาพอ อร่อยอร่อยเนาะ เดี๋ยวมาหมักทิ้งไว้กัน ครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปเป็นซีอิ๊วขาวเนาะใส่เพิ่มเติม อ๋อโอเคเดี๋ยวจะเค็ม
นี่กิน นะครับ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันนะครับต้องมาลุ้นกันตอนนี้เดี๋ยวคลุกไอ้ตำไอ้คลุกพริกให้มันเข้าเนื้อแป๊บนึงแล้วเราไปตำกระเทียมมาใส่ข้นอีกนะครับรอมันร้อน กระเทียมกระเทียม
เอายัง อ่ะนะครับหลังจากที่น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับนะเราใส่ เครื่องต้มยำไปเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยนะครับเราจะใส่ กุ้งกับปลาหมึกต่อเลยนะครับ ใส่เลย นะ
อืม
แน่นแน่นแน่น
อืม สุกแล้วนี่
เร็วไป เร็วไปนะครับ
ทำไมครัวเล็กจังครับ
ครัวบ้านๆ ครับสไตล์แบบช่องรำนะช่องรำ เอ้ย
แดกได้ปะเนาะ
ได้ดินี้ต้องกินให้ได้ กินได้ก็ต้องกินไม่ได้ก็ต้องกิน
แดกไม่ได้ก็ต้องแดก
เลอะหมดละ นะครับเมื่อเราใส่พริกเผาแล้วนะมาคนให้มันเข้า ที่เราได้ทำไว้
เราเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เห็นไหมฮะน่ากินไหมฮะ ครับนี้ ครับ ใส่พริกที่เรา ทำไว้ลงไปนะครับ
อืม
ตักน้ำมาใส่หน่อยจะได้นะครับ จะได้ ครับเราจะ ไม่เน้นเผ็ดเท่าไหร่เนาะรสชาติกลางๆต่อไปเป็นใส่นม ครับ ใส่หมดเลย นะ ไงฮะ ต้มยำน้ำข้นไงครับ น้ำลายไหล ครับเรียกน้ำย่อยของใครหลายๆคน
ทำเสร็จแล้วครับลืม
ลืมใส่มะขามเปียก ครับเราจะเมนูนี้เราจะใส่มะขามเปียกด้วยใส่แค่2ก้านพอนะครับเพราะว่าเปรี้ยวมากเรายังมี มะนาวครับมีมะนาวอีก
ต้องใช้มะนาวช่วย
มะนาวอยู่ไหนเจ๊มะนาวอยู่ไหน
มะนาว
นี่
อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่
นี่
น้ำมะนาวสดไหมเนี่ยหรือว่ามะนาวขวด
สดๆนะเปลือกที่คั้นยังอยู่เลยนะครับ ใส่เลย หอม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  ครับตามด้วย น้ำปลาหนึ่งทัพพีนะครับ น้ำปลาหนึ่งทัพพีเนาะ คนให้เข้ากันครับแล้วเดี๋ยว เรามาชิมกัน นะครับมาพบกับ
เมนูที่สอง
เมนูที่2เป็น ผัดพริกแกง หมูสามชั้นเนาะ แกงหมูสามชั้นเบาไฟหน่อยนิดนึง ครับหมูสามชั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ พริกแกงหอมมาก หอมจริง ไม่ออก <laughs> ไม่ออก นะครับ ต้องใส่ไป ซอยไว้เรียบร้อย ครับผมไม่ได้ซอยครับร้านซอย <laughs> จะฉุนนิดนึงเนาะเป็นพริกแกงใต้
โอ้ย
นี้เราจะคั่วพริกแกง ขออภัยนะครับคั่วหมูสามชั้นนะครับ ให้มันสุกแล้วก่อนเนาะให้มันสุกแล้วหน่อย ครับพริกแกงปกติทั่วไปตามบ้านเราหรือว่าที่เราไปกินตามร้านอาหารตามสั่งเนาะมันก็จะออกแดงนิดนึงนะครับแต่อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดใต้เคยกินคั่วกลิ้งไหมเคยกินคั่วกลิ้งไหม เคยกินคั่วกลิ้งไหม
เคย
มันจะออกเหลืองๆประมาณนี้พริกแกงบ้านเขานะครับค่อนข้างเผ็ดเลยเนาะ
บ้านใครไม่รู้
บ้านเขาอ่ะเขาคนไหนอ่ะ
เออ
เฮ้ยตากล้องเอาแล้วครับ นะครับ นี่ มาสุดท้ายเป็นตัวฝักยาวนะครับที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยเนาะ นะครับ พอดีดื่มต้องเข้าแล้วเนี่ย <laughs> จริงเครื่องดื่มต้องเข้าแล้วนะวันนี้ โอ้โหจะ6 โมงแล้วเครื่องดื่มไม่เข้าเลย ครับบ้านเราไม่มีน้ำตาลทรายเราจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บแทน1ก้อนไปก่อนเลย ครับแล้วก็ บี้หน่อยบี้มาหน่อย มันก็จะละลายไปเองครับ ดีขึ้นอ่ะเฮ้เจิญ
ใช่ไหม
โอ้ยร้อน โอเคยัง
พอแล้ว
ดีแล้วนะ
เออ
แจ๋ว
อืม
เรียบร้อยกับ ผัดพริกแกง
ร้อน
<laughs> โอ้ยโคตรน่ากิน คนทำก็หน้าตาดีบ้า
ผมดูหน้าคนทำเลย
<laughs> ครับ เลี้ยงง่ายทำกับข้าวเป็นนะครับ
หาแฟนได้ปะ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
<laughs> เรียบร้อย ฉบับรำ Channel
เออ
อ่ะนะครับมาถึงเมนูสุดท้ายเป็น น่องไก่นะครับ หมักทอดกระเทียม ครับ เนื่องจากเราไม่มีหม้อใส่น้ำมันเนาะเราจะทอด ทีละน้อยๆแล้วกันนะครับนี้ ตั้งไฟไว้เรียบร้อย ก็ลงได้เลย
โอ้ย รู้สึกเหมือนจะโดนยิง ครับเบาไฟนิดนึง
เราดูตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับเพราะตัวนี้ต้องใช้เวลาเนาะครับต้องใช้ไฟเบาเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟแรงมากเกินไปไก่ น่องไก่ของเรานะครับด้านในมันจะไม่สุกเนาะแล้วหนังมันก็จะไหม้แล้วก็เรียบร้อย game over กินไม่ได้เลยนะครับ ไปลองดูตอนสุกกัน
A few moments later.
เรียบร้อย ทั้งหมด3เมนูวันนี้นะครับ กับข้าวเย็นวันนี้ มี ผัดพริกแกงหมูสามชั้นเรียบร้อย ต้มยำ ทะเลของเราวันนี้ต้มยำน้ำข้นทะเลนะครับแล้วก็มี น่องไก่นะครับทอดกระเทียม เขาบอกว่า
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
ขอแบบไม่ไหม้แบบไม่ไหม้แบบนี้เลยนะครับ
เออ
ก็ไม่รู้คุยกันไม่เคลียร์เนาะอ่ะเอส ช่วยชิมหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมชิมเองจะหาว่าผมชมตัวเองเนาะเอาไป
ชิม
ทีละอย่างแล้วกันอ่ะผมตักให้
มา มา จัดมา
ตรงนี้ น้ำนิดหน่อย จัดไป
พริกแกงใต้เผ็ดถึงใจจริงๆเลย
ผมเริ่มหิวกันแล้วอ่ะต้มยำ
นะ
ต้มยำเอ๋เจอเลย ผมก็อยากชิม
หม้อไฟใช่ไหมเนี่ย
หม้อไฟ
หม้อไฟครับ
แต่เป็นไฟฟ้า
มีกุ้งครับกุ้งกุ้งกุ้ง ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก แล้วเรามาลองชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวลอง คนๆดูก่อน
ความสุขของอาหารเย็นนี้
อันนี้ขอชิมน้ำก่อนนะ รสชาติสุดยอด เข้มข้น ขออีกนิดนึง
เนี่ยเขาเรียกว่าติดใจเขาเรียกว่าติดใจ นะเรียกว่าติดใจ
เอาปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
คนกินเนี่ยใจลอยคนคอยใจจะขาด
หิวแทบตาย
<laughs>
สุดยอด
น่องไก่ น่องไก่สักน่องสักคำสักคำ
คุณโต๊ดน่องไก่นะ
ไม่
ไม่
ไม่เอา
ให้คุณโต๊ดชิมน่องไก่
นี่อันนี้มีกระเทียมเจียว นะครับหนึ่งคำเนาะ ครับ สำหรับที่เราได้หมักไปในช่วงรอต้มยำเนาะถือว่าเข้าเนื้อกำลังดีนะครับเข้าเนื้อกำลังดีเลยเนาะก็บวกกับกระเทียมเจียวหอมๆ กำลังดีเลยเยี่ยม นะครับ ก็นะครับ กับข้าวเย็นวันนี้เราก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากินกันนะครับลดการออกจากบ้านเนาะในสถานการณ์ช่วงนี้ใครที่อยากจะ ทำแบบนี้ได้บ้างก็ลองดูนะครับ
ครัวบ้านๆของเรา
สามารถลองทำได้ที่บ้านเนาะ
Google YouTube ใครทำไม่เป็นเปิดเลย
ได้
เยอะ
นะครับหรือว่าใครอยากจะให้เราทำแบบนี้อีกไปกินที่ไหนทำอะไรนะครับสามารถ คอมเมนต์เราได้เลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะทำให้ดูเนาะอยากให้ทำเมนูอะไรกินที่ไหนไปกินที่ร้านอะไรนะครับสามารถ คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะแต่ในช่วงนี้อาจจะงดบ้างเนาะก็อาจจะงดไปเลยนะครับเพราะว่าในสถานการณ์นี้ เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอให้ทุกคนเนาะอยู่บ้านกันทุกคนเนาะหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับคนที่รักเรายังมีอยู่เนาะก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับเจ๊ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะช่วยกดไลค์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อทุกคนก็สำหรับผมกับเจ๊วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย